Stranger Things ถือว่าเป็นซีรีส์ระดับ iconic ของ Netflix ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ในแง่ของการสะท้อนความทรงจำในยุค 80 กับเรื่องของสิ่งลี้ลับไซไฟไปจนถึงการผจญภัยของเด็กๆอันน่าเหลือเชื่อ มันจึงไม่น่าแปลกใจเลย ที่นี่จะกลายเป็นซีรีส์ตัวท็อปในยุคปัจจุบัน โดยซีซั่นที่ 4 นี้จะขึ้นชื่อในเรื่องของความดราม่าและเรื่องราวที่ขยายขอบเขตขึ้นมาแบบไม่น่าเชื่อ ในระดับที่หลายๆคนคาดไม่ถึง นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าในซีรีส์ Stranger Things ซีซั่นที่ 4 จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ที่มาของชื่อกลุ่ม Hellfire Club สำหรับชื่อกลุ่ม Hellfire Club ที่มาของมันก็จะถือว่ามาจาก comics X-Men ของ Marvel ซึ่งคลับนี้จะประกอบไปด้วยเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์วายร้าย ที่ลักพาตัวจีนเกรย์และพยายามใช้เธอรวมไปถึงพลังของเธอเป็นอาวุธ จนคล้ายกับสิ่งที่ Eleven ต้องเจอในซีซั่นแรกถือว่าสำหรับกลุ่มของเอ็ดดี้พวกเขาก็จะตั้งมันขึ้นมา เนื่องจากชอบอ่าน comic เฉยๆ แบบที่กลุ่มของไมค์แสดงให้เห็นในช่วงแรกมาตลอด เช่นตอนที่วิลชนะดัสตินในการแข่งจักรยานในซีซั่นแรก ทรงผม mullet ของไมค์สำหรับทรงผม mullet ของไมค์ที่เขาไว้ในซีซั่นนี้ มันจะถูกเปิดเผยออกมาโดยทีมงาน ว่าไมค์จะทำมันตามเอ็ดดี้มันสันไอดอลคนใหม่ของเขา แม้ว่ามันจะยังไม่ยาวเท่ากัน โดยเขาจะมองเอ็ดดี้เป็นแบบอย่าง เพราะไมค์เองก็เคยเป็นผู้นำของการเล่น Dungeons and Dragons ให้กับเพื่อนๆ เหมือนกับเอ็ดดี้ทำใน Hellfire Club เสื้อบาสเกตบอลหมายเลข 8 ของลูคัสสำหรับเสื้อบาสเกตบอลหมายเลข 8 ของลูคัสที่เขาสวมในทีมโรงเรียน มันก็จะมาจากแรงบันดาลใจของทีมงานที่ต้องการยกย่องเบอร์ในตำนานของโคบี้ไบรอันสมัยเล่นให้กับลอสแองเจลิสเลเกอร์สในช่วงแรกก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นหมายเลข 24 ในฤดูกาล 2006-2007 คนที่เป็นแรงบันดาลใจของวิลในตอนที่วิลและอีเลเวนเอางานไป present ที่โรงเรียน อีเลเวนจะเลือกว่าฮอปเปอร์เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเธอ ส่วนวิลจะเลือกอลันทัวริงนักถอดรหัสในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 มา present โดยอลันก็จะถือว่าเคยถูกดำเนินคดีในข้อหาเป็นชายรักร่วมเพศมาแล้วในอดีตจนเป็นเหตุให้เขาถึงแก่ความตายจากปัญหาที่รุมเร้ามากมายในเวลาต่อมา ซึ่งมันจะตรงกับประเด็นที่หลายๆคนสงสัยว่าวิลอาจจะเป็นเกย์ในซีซั่นนี้อีกด้วย กล่องรองเท้ารีบ็อกสำหรับบ้านจำลองที่อีเลเว่นทำไปส่งครูนั้น เราจะเห็นได้ว่าเธอจะใช้กล่องรองเท้ารีบ็อกเป็นฐานในการสร้างมัน ซึ่งถ้าสังเกตดีๆ เราจะพบว่าคนที่ดูแลเธออย่างจอยส์ก็จะสวมรองเท้ายี่ห้อนี้เสมอๆ จนอีเลเว่นเอากล่องเหลือๆมาใช้ในการทำการบ้านนั่นเอง
Called a visual aid. I hope Mrs. Gracie will give me an A.
ฉากที่ถูกกด pause บ่อยที่สุดในยุค ในตอนที่โรบินกำลังนั่งรถของสตีฟในบทสนทนาของทั้งสองก็จะมีการพูดถึงภาพยนตร์ดังในยุคนั้น อย่าง Fast Times at Ridgemont High ออกมาด้วย ในฉากที่มีคนกดหยุดบ่อยที่สุด อย่างช่วงนาทีที่ 53 ซึ่งมันจะเป็นฉากที่นักแสดงสาวฟีบี้เคสถอดบิกินี่ออกมา E.T. Phone Home ในตอนที่ดัสตินใช้ตู้โทรศัพท์โทรหาสตีฟ เราจะสามารถเห็นคนเขียนข้อความว่า E.T. Phone Home ไว้ที่ตู้ได้ ซึ่งมันจะเป็นการอ้างอิงถึงภาพยนตร์เรื่อง E.T. The Extraterrestrial ของ Steven Spielberg จากปี 1982 ที่โด่งดังมากๆในยุคนั้น แถมคำพูดนี้ยังเป็นคำพูดในตำนานที่หลายๆคนจดจำและพูดถึงอยู่บ่อยๆอีกด้วย
Just move your date this one time. Come on.
What, to hang out with you and Eddie the
The Evil Dead ในห้องนอนของโจนาธานที่แคลิฟอร์เนีย เราจะสามารถเห็นโปสเตอร์ The Evil Dead ภาคแรก จากปี 1981 ปรากฏออกมาได้ ซึ่งมันจะสะท้อนนิสัยของโจนาธานที่ชอบติดโปสเตอร์ภาพยนตร์รุนแรงสยองขวัญเอาไว้ในห้องอยู่ตลอดตั้งแต่บ้านเก่า เพื่อแสดงความกบฏในตัวออกมา ซึ่งในอดีตแม้ว่าพ่อของเขาจะเคยเตือนให้เอามันออก แต่เขาก็ไม่สนใจอยู่ดี Never Tell Me the Odds ในตอนที่ดัสตินและไมค์เล่นเกม Dungeons and Dragons ในคืนสำคัญ เขาจะพูดออกมาด้วยว่า Never tell me the odds ที่มีความหมายประมาณว่า อย่ามาพูดถึงโอกาสล้มเหลว หรือในเชิงอารมณ์คือ อย่าบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ฉันไม่สนว่ามันจะยากแค่ไหน ยังไงก็จะลอง ซึ่งนี่จะเป็นการอ้างอิงถึงบทพูดของฮานโซโลจากภาพยนตร์ Star Wars The Empire Strikes Back ที่ออกฉายเมื่อปี 1980 จากฉากพูดบนยานฟอลคอนให้กับ C-3PO ฟัง
Are 20 to 1.
Never tell me the odds.
ตามหารีเฟอริก ในตอนที่ดัสตินและทีมกำลังตามหารีเฟอริกหรือริกสายเขียว จากระบบการค้นหาประวัติร้านเช่าวิดีโอ พวกเขาจะหารายชื่อเจอผ่านการใช้ภาพยนตร์เรื่อง Fast Times at Ridgemont High ในการอ้างอิงว่าริกนั้นเคยเช่าไป เนื่องจากภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีการพูดถึงตัวละครที่เสพกัญชาอย่างโจ่งแจ้ง แถมยังมีฉาก 18 บวกมากมาย ซึ่งมันถือว่าเหมาะกับคนแบบริกมากๆ ซีรีส์ Misfits of Science ในคืนที่คริสซี่ตายในบ้านของเอ็ดดี้ แม็กซ์ที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้าม จะกำลังดูซีรีส์อย่าง Misfits of Science โดยซีรีส์นี้จะออกฉายครั้งแรกในปี 1985 และฉายได้เพียงซีซั่นเดียวเท่านั้น จากกระแสที่ไม่ดีพอ ซึ่งมันจะพูดถึงเรื่องราวของเด็กสาว ที่เคลื่อนย้ายวัตถุได้ด้วยพลังจิตแบบที่อีเลเว่นทำได้
Come on.
ภาพยนตร์ดังในปี 1985 ที่หน้าต่างด้านหน้าของร้าน Family Video ซึ่งเป็นที่ที่โรบินและสตีฟทำงานอยู่ เราจะสามารถเห็นโปสเตอร์ของภาพยนตร์เรื่อง Weird Science ซึ่งออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 1985 แต่ฮิตยาวไปจนถึงปี 1986 ในรูปแบบของโฮมวิดีโอปรากฏออกมาได้ โดยมันจะเล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มสองคนที่ใช้โปรแกรมสร้างผู้หญิงจำลองขึ้นมา แถมเธอยังมีพลังแปลกๆ คล้ายๆกับเป็นการบอกใบ้ช่วงเวลาสำคัญในตอนท้ายของซีซั่นนี้ที่ Eleven กำลังจะถูกจับไปทดลองอีกครั้งเพื่อดึงพลังกลับมา วันที่ 22 มีนาคม ปี 1986 ในตอนที่ Eleven โดนรุมแกล้งที่ลานสเก็ต วันที่ในวิดีโอที่ถูกบันทึกไว้ ก็จะเป็นวันที่ 22 มีนาคม ปี 1986 ซึ่งมันจะถือว่าเป็นวันเกิดของวิลพอดี โดยมันจะอธิบายได้ว่าทำไมวิลถึงงี่เง่าตลอดทั้งวันในวันนั้น เนื่องจากเขาน้อยใจที่ไมค์และเพื่อนๆลืมวันเกิดของเขา ประตู ในตอนที่ไมค์เอาวาฟเฟิลเอโกขึ้นไปให้อีเลเว่นที่ชั้นบน และหวังจะคุยปรับความเข้าใจกับเธอ เราจะเห็นได้ว่าอีเลเว่นจะไม่ล็อกห้อง และแง้มประตูเอาไว้ 3 นิ้ว ซึ่งมันจะถือว่าเป็นการทำตามที่ฮอปเปอร์ขอเอาไว้ในจดหมาย ก่อนที่เขาจะหายตัวไปในช่วงซีซั่นที่ 3 แครีปี 1976 ในตอนที่ Eleven ถูกสาดน้ำใส่ที่ลานสเก็ตจนตัวเปื้อน นี่ก็จะเป็นการอ้างอิงถึงภาพยนตร์เรื่องแครีจากปี 1976 อีกครั้ง ในฉากที่ตัวแครีถูกเลือดสาดใส่ตัวในงานพรอมจนอับอาย ก่อนที่เธอจะใช้พลังในการสังหารคนในงานจนเฮี้ยน ซึ่งแครีก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูกเอามาเป็นแรงบันดาลใจให้กับ Eleven อีกด้วย ซีรีส์ Ewoks ในตอนที่วิลนั่งดูทีวีกับโจนาธาน เราจะเห็นซีรีส์ Ewoks ฉายออกอากาศดีด้วย โดยมันจะฉายมาตั้งแต่ปี 1985 เพื่อดำเนินเรื่องต่อจาก Star Wars Return of the Jedi ในปี 1983 แม้ว่ากระแสของซีรีส์จะไม่ได้โด่งดังมากขนาดนั้น เนื่องจากคนส่วนใหญ่ในยุคนั้นไม่ค่อยชอบ Ewoks Police Academy 3 ในช่วงหนึ่งตอนอยู่ที่บ้าน โจนาธานจะแนะนำให้เด็กๆ ไปดูภาพยนตร์ตลกอย่าง Police Academy 3 จากการเช็ครอบในหนังสือพิมพ์ด้วย โดยในชีวิตจริงนั้น ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เมื่อวันที่ 21 มีนาคม ปี 1986 ซึ่งมันจะตรงกับหนึ่งวันก่อนหน้านั้น ที่เป็นวันแรกของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้พอดี
What is this? What, you guys just gonna mope around all break?
No one's moping. It's just the movie's supposed to suck.
โปสเตอร์ของทอมครูซปรากฏออกมาอีกครั้ง ในตอนที่โรบินและสตีฟเข้าไปในห้องของแนนซี่ โรบินจะทักถึงโปสเตอร์ของทอมครูซในห้องของเธอออกมา ซึ่งมันจะถูกติดเอาไว้ตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว เนื่องจากแนนซี่นั้นชอบนักแสดงคนนี้มากๆ ส่วนรูปดังกล่าวจะถูกถ่ายในปี 1980 ซึ่งมันเป็นช่วงก่อนที่ทอมครูซจะได้แสดงภาพยนตร์ใหญ่แบบจริงๆจังๆซะอีก นอกจากนี้โรบินก็จะยังหยิบกล่องเครื่องประดับนักบัลเล่ต์มาทัก เหมือนกับที่อีเลเวนเคยหยิบมันมาก่อนในห้องนี้อีกด้วย ซีรีโบร ในตอนที่ดัสตินบอกกับเอ็ดดี้ว่าตำรวจและคนในฮอว์กินส์ยังคงตามหาเอ็ดดี้อยู่ เขาจะอ้างอิงถึงอุปกรณ์อย่างซีรีโบรจาก comic X-Men ออกมาด้วย โดยมันจะเป็นชื่ออุปกรณ์ที่ชาวเซเวียใช้เพื่อเพิ่มพลังในการเพ่งกระแสจิตสำหรับค้นหามนุษย์กลายพันธุ์ได้แบบทั่วโลกในครั้งเดียว
We tapped into the Hawkins PD dispatch with our Cerebro, and they're definitely looking for you.
โรงพยาบาลจิตเวชเพนเฮิร์ส ในตอนที่แนนซี่ได้รู้แล้วว่าเธอจะต้องเดินทางไปหาวิกเตอร์คริลที่โรงพยาบาลจิตเวชเพนเฮิร์สชื่อของสถานที่แห่งนี้ก็จะเคยถูกกล่าวอ้างมาแล้วในซีซั่นแรก episode ที่ 2 ซึ่งในตอนนั้นลูคัสและดัสตินจะสงสัยว่าอีเลเวนอาจจะแอบหนีออกมาจากโรงพยาบาลจิตเวชเพนเฮิร์สจริงๆ ส่วนในชีวิตจริงของเรานั้น โรงพยาบาลจิตเวชเพนเฮิร์สจะถือว่าเป็นสถานที่ที่มีประวัติในแง่ของเรื่องผีและเรื่องสยองอยู่จริงๆจนมีตำนานมากมายอีกด้วย การมาของโรเบิร์ตอิงลันด์สำหรับคนที่เข้ามารับบทเป็นวิกเตอร์คริลอย่างโรเบิร์ตอิงลันด์นี่ก็จะถือว่าเป็นการยกย่องถึงตำนานบทบาทของเขาในยุค 80 อย่างชัดเจน เนื่องจากโรเบิร์ตอิงลันด์จะเคยรับบทเป็นเฟรดดี้ครูเกอร์จาก A Nightmare on Elm Street เมื่อปี 1984 มาก่อน และเขาก็มีสถานะเป็นปีศาจในความฝันไม่ต่างจากเวกน่าเลย นอกจากนี้เขายังเอาเล็บขูดโต๊ะแบบที่เฟรดดี้ครูเกอร์มักจะทำตอนสวมถุงมือมีด นอกจากนี้ดัสตินก็จะยังพูดถึงเฟรดดี้ครูเกอร์ให้กับแม็กฟังในบ้านของไมค์เพื่อสะท้อนถึงความโด่งดังของตัวละครนี้ และที่สำคัญเลยก็คือทุกๆฉากที่เหล่าตัวละครซึ่งอยู่ในภวังค์กำลังถูกเวกน่าเล่นงาน จนต้องหาทางหนีในมิติลี้ลับไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดนั้น มันก็จะถือว่าเป็นการอ้างอิงการไล่ล่าเหยื่อในความฝันด้วยฝีมือของเฟรดดี้ครูเกอร์ในผลงานภาพยนตร์ทุกเรื่องอีกด้วย The Silence of the Lambs ในตอนที่โรบินและแนนซี่กำลังจะได้เจอกับวิกเตอร์คริลบรรยากาศทุกอย่างจะถูกคัดลอกมาจากนิยาย The Silence of the Lambs แทบทั้งหมด อย่างวิธีการออกแบบห้องขังส่วนที่ลึกที่สุด รวมไปถึงการที่วิกเตอร์อยู่ในห้องในสุด เหมือนกับดรฮันนิบาล ไปจนถึงกฎทั้งหมดที่ผู้คุมบอกก็จะคล้ายกันหมดเลย ซึ่ง The Silence of the Lambs ก็จะเคยถูกเอาไปทำเป็นภาพยนตร์มาแล้วในปี 1991 อีกด้วย ห้องฟังเพลง ในตอนที่แนนซี่และโรบินได้รับการแนะนำให้เข้าไปในห้องฟังเพลงของโรงพยาบาลจิตเวชเพนเฮิร์สเพลงทุกเพลงบนกระดานในห้องนั้น จะเป็นเพลงที่มีเนื้อหาพูดถึงเกี่ยวกับความฝันแทบทั้งหมด เช่น Moonlight Serenade และ Red Sails in the Sunset ซึ่งมันจะเชื่อมโยงถึงเรื่องราวของเวกนาที่มักทำให้ผู้คนอยู่ในภวังค์จนออกมาไม่ได้ และต้องใช้เพลงเท่านั้นในการช่วยเหลือคนเหล่านั้นออกมา
This is one of our more popular areas, the listening room.
Punch and John ในตอนที่โจนาธานไปเสนอให้วิลและไมค์หนีออกจากบ้านด้วยการเรียกรถพิซซ่าของอากาย เขาจะเรียกตำรวจสองนายที่เฝ้าอยู่ในบ้านว่า Punch and John ซึ่งมันจะอ้างอิงมาจากซีรีส์ยอดนิยม เรื่อง Chips ที่ออกอากาศตั้งแต่ช่วงปี 1977 โดยในเนื้อหาจะมี2ตำรวจคู่หูชื่อดัง อย่างโจนาธานแอนดรูว์เบเกอร์หรือเรียกสั้นๆว่าจอห์นและฟรานซิสพอนช์พอนเชเรโลหรือพอนช์เป็นตัวเอกของเรื่องราว จดหมายของแม็กซ์สำหรับจดหมายที่แม็กซ์เขียนให้กับบิลลี่ทางนักแสดงอย่างเซดี้ซิงก์ก็จะเขียนมันขึ้นมาด้วยตัวเองทั้งหมดเลย ซึ่งในตอนนั้นเธอกะจะเขียนเป็นตัวเขียน เนื่องจากในชีวิตจริง เธอจะเขียนหนังสือแบบนั้น แต่ทว่าทีมงานก็กลับมองว่าแม็กซ์น่าจะเป็นคนชอบเขียนแบบปกติ นักแสดงจึงผสมผสานการเขียนทั้งสองแบบลงไปเองเลยเพื่อความลงตัว และทำให้ผู้ชมเชื่อว่ามันมาจากเธอจริงๆ
Dear Billy, I don't know if you can even hear this.
หลุมศพในตอนที่แม็กซ์ถูกเวกน่าดูดเข้าไปในความฝัน เราจะเห็นหลุมศพที่เขียนว่าไมเออร์ปรากฏออกมาดีด้วย โดยมันจะเป็นการอ้างอิงไปถึงหลุมศพของจูดิธไมเออร์จากฮาโลวีนภาคแรกในปี 1978 ซึ่งนี่จะเป็นตัวละครจากครอบครัวของไมเคิลไมเออร์สที่เป็นฆาตกร และแม็กซ์เองก็จะเคยแต่งตัวเป็นไมเคิลมาแล้วในซีซั่นที่ 2 เพลง Running Up That Hill ของ Kate Bush สำหรับการที่แม็กซ์สามารถใช้เพลง Running Up That Hill ของ Kate Bush ในการเอาชนะความฝันของเวกน่าได้นั้น นี่ก็จะถือว่าเป็นอีกครั้งที่กลุ่มตัวละครค้นพบวิธีการเอาชนะปีศาจจาก Upside Down ได้ด้วยเพลง แบบที่โจนาธานค้นพบว่าเพลงโปรดของวิลอย่าง Should I Stay or Should I Go ของ The Clash สามารถทำให้วิลรอดชีวิตมาได้จริงๆจากการถูกควบคุม War Games ในตอนที่ไมค์และวิลโทรไปตามเบอร์ที่ได้มาจากเจ้าหน้าที่ วิลจะบอกออกมาว่าเสียงคอมพิวเตอร์ตรงปลายสายจะเหมือนในภาพยนตร์เรื่อง War Games โดยนี่จะเป็นผลงานชื่อดังจากปี 1983 ซึ่งจะเล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มอย่างเดวิดที่เผลอแฮกซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของกองทัพสหรัฐจนทำให้เกิดสงครามระดับโลกมาแล้ว เปียโนแบบ The Goonies ในตอนที่ลูคัสพูดติดตลกว่าถ้าเขาเล่นเปียโนได้ถูกต้องในบ้านของวิกเตอร์เครลประตูลับอาจจะเปิดออก รายละเอียดส่วนนี้ก็จะเป็นอีกครั้งที่อ้างอิงมาจากเรื่อง The Goonies ในปี 1985 ที่ตัวละครแอนดี้ต้องเล่นเปียโนให้เป๊ะเพื่อให้ทีมของเขาหาสมบัติของโจรสลัดวิลลี่ตาเดียวเจอ และก็แน่นอนว่า The Goonies ก็จะเป็นภาพยนตร์ที่ถูกใช้เป็นแรงบันดาลใจให้กับ Stranger Things เยอะมากๆในหลายๆส่วน
Voila. <laughs>
You're such a dork.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนในซีรีส์ Stranger Things ที่ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และจะยังมีซีซั่นต่อๆไป เพื่อจบเรื่องราวทุกอย่างภายใน 5 ซีซั่นอีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Stranger Things ซีซั่นที่ 4 นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ